นั่นค่ะก็คือ น้องของหงส์หยกนะฮะมันก็ก็คืออันนี้ซื้อมาตั้งแต่หนึ่ง สวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่กับช่องโมชิโนะนะมา อ่ะชินี่มาถ่ายกัน เออ รีวิวนกทำคลิปเสริมนะก็นกเจาะกับนกแก้วนะ ก็รวมถึงนกหมาก็ลูกไปด้วยอันนี้คลิปเดียวกัน นะครับก็ เริ่มเลยก็ นี่คือนกหงส์หยกของผมก็ ก็คือ นกหงส์หยกนะฮะมันก็มันก็ไม่ชอบทำไมมันชอบหนีคนนะ เนี่ยส่องกระจกเพราะสัญญาณของนกหงส์หยก มันนะฮะมัน มันชอบหนีมันชอบส่องกระจกอะ ทุกคนส่วนเออแต่ แต่บางตัวมันอาจจะไม่ชอบนะแต่ตัวนี้มันชอบนะ คนเลี้ยงนกหงส์หยกก็ต้องมีกระจกนะมันมันชอบส่องนะก็ เราคลิปหน้าผมมาทำเกี่ยวกับวิธีเลี้ยงนกแก้วนะแล้วก็เลี้ยงไก่แล้วก็เลี้ยงนกหงส์หยกเลยค่ะ นั่นแหละเราทำคลิปแยกนะการเลี้ยงก็อันนี้ก็เลี้ยงยากนะก็ต้องใส่เนี่ยกลัวมันบินหนีออกไปเนี่ย ข้างล่างก็ต้องใส่ก็ต้องใส่นะก็ เป็นเรื่องที่ยุ่งยากมาก กลัวนกบินอ่ะ ก็ มันส่องกระจกมันมองว่าตัวเองหล่อไหมไม่จะสวยฮะ อันนี้แตกต่างตัวผู้หนึ่งกับอันนี้แตกต่างอันนี้ไม่รู้ตัวเมียตัวผู้นะแต่ มันจะไม่จมูกมันใหญ่ๆก็จะเป็นผู้ชายมั้งไม่รู้เหมือนกันนะ ครับบางตัวเนี่ยเขาบอกว่าผู้ชายเล็กกว่าผู้หญิง แล้วเราไปกันเลย เรามาเริ่มจาก ลูกเชียร์ห้า ลูกที่ห้าก็ง่ายๆเลยมันฟักที่นี่แต่อีกสองตัวไปที่บ้านพ่อผมมาต่อเนี่ยตอนนี้มันก็หลายเดือนแล้วแหละไอ้มโนของเราฮะพ่อผมมาเอามาจาก คนบ้านคนงานพ่อผมอะ คือคนงานพ่อผมนะเออก็ใช่ เขาเลี้ยงไก่เยอะพ่อผมก็เลยเอามาไม่ก็มาจากข้างบ้าน แล้วก็นกกระจอก <laughs> แล้วก็ แล้วก็เนี่ยนกกระจอกเห็นไหม แล้วมันหัวนั่นอ่ะ ไอ้นั่นฮะก็ ตัวเมียนะเอามาจากแคมป์คนงานของพ่อผมนะก็ ใจเย็นเพราะมันฟักไข่มาสองรอบไอ้ดอกหมากมันพระเอกเราเนี่ยตีมาหลายรอบแล้วก็ตีเกือบแล้วพ่อผมอะเอาไปตีนะตีเกือบได้สามพัน เล่นการพนันผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ก็ ผมห้ามพ่อผมไม่ได้นั้นเพราะพ่อผมอะเออเขาดุ ก็ดอกหมากนะตัวเล็กนะเพราะผิด โรคทางพันธุกรรมนะก็อะไรนั่นแหละก็ผิดหลักปกติทางพันธุกรรมแล้วก็ อะไรนั่นมันตัวเล็ก นะแต่มันใจใหญ่นะ เริ่มจากไอ้นกแก้วของมันต่อไปก็นกแก้วแล้วก็ ดอกหมากอ่ะมันเยอะ นี่ ไข่มันฟักเพิ่มไปเก้าฟองมันสิบฟองแล้วนะ ตอนนี้นกแก้วของผมนะก็ อันนี้เป็นกินชีคอนัวก็ตัวละพันหนึ่งพันอ่ะเออพันห้า อืมก็ แล้วก็อันนี้ก็ ก็คืออันนี้ซื้อมาตั้งแต่หนึ่งธันวาสองพันสิบเก้านะเวลา ไม่รู้ไม่ได้จำอะไรขนาดนั้นก็ นั่นแหละ อันนี้ก็เป็นตัวเมียนะอืม ดื้อชอบจิกคือ ต่อผมหนักแล้วผมเอานี้มามันจะกัดได้นะ แล้วนิ้วมันบวมเพราะว่าตะคอเหนียวเป็นไม้ก็ หรือว่ามันเกาะกงมากเกินไปก็ไม่รู้เหมือนกันก็ เพราะ เดี๋ยวผมจะขึ้นขึ้นภาพอยู่ตอนที่มันนอนหงายติ้ง เห็นยัง ก็อาจจะเห็นแล้ว อ่า นั่นแหละ แล้วก็ เออที่ชื่อคน มาคือ อีกอีกสองตัวอีกสองตัวนะมันก็อีกสองตัวมันก็อยู่บ้านพ่อผม ไอ้ดอกหมากตรงเนี้ยตัวเล็กเขาสับพันธุกรรมก็ นี่คือบ้านของมัน คล้ายๆกับบ้านไก่ฟักอะไรแต่ไม่ใช่ ก็ ก็นั่นแหละ ก็ไข่ไก่ก็มีสองชุดแหละเออชุดเนี้ยออกมาห้าตัวแต่ชุดนี้ยังไม่ออกเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูฮะเดี๋ยวเอาขึ้นก่อน นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมให้ดู ไข่ไก่นะโทรศัพท์ไม่รู้อุ๊ยผมกลัวโทรศัพท์ตกนั่นถือ งั้น ไม่รู้อะไร นี่นะ แปดเก้าอยู่เลยนี่สิ ออกมาเยอะขนาดนี้อาจจะมีเป็นห้ากว่าตัวหรือหกกว่าตัวก็ได้ ก็เราจบด้วยการรีวิวมโน รีวิวโนแต่ยังไม่บอกครบนี่ ไม่ต้องเออนั่นแหละ มันโนเนี่ยตอนแรกมันชอบจิก มันไม่ให้จับมาพอตอนแรกอะตอนเด็กๆพ่อผมอะจับมันแล้วมันก็ดิ้นขา แต่ตอนเนี้ยมันจิกตาย มันเกือบจิกตายอะโอ้ย ผมเคยจับเนี่ยผมว่ามันจะติดมือได้ แต่พ่อผมอะมันชินกับพ่อผมแล้วนะ แล้วก็ตัวเล็กผมรีวิวไปแล้วใช่ไหม งั้นก็เดี๋ยวผมจะให้ดู โอ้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  กินข้าวอยู่กันนะ ก็ข้าวไม่ใช่เลยสร้างอาหารแมว ก็อย่างข้าวคุปะข้าวคุปะโอ นั่นแหละก็ บ๊ายบาย